สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ นักเรียนคะเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เราเรียนออนไลน์นะคะ เราก็เจอกันมาหลายอาทิตย์แล้วนะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งเบื่อคุณครูนะคะ เพราะในช่วงนี้นะคะเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างอันตรายนะคะ เราจึงต้องปรับนะคะการเรียนการสอนนะคะ ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของเราตอนนี้นะคะ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะการเรียนออนไลน์ของเรานะคะในวันนี้นะคะคุณครูก็จะนะคะให้พวกเรานะคะได้เป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกๆเรื่องเลยนะคะ ที่คุณครูนั้นได้เคยสอนนักเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะหลงลืมไปบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่พิเศษนะคะ ให้นักเรียนนั้นนะคะ ได้เป็นการทบทวนไปในตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะนักเรียนสำหรับในเรื่องที่หนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของลักษณะการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่คุณครูเคยสอนไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีใครนะคะที่ยังจำได้อยู่หรือเปล่าเอ่ย อ่าเก่งมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดคนที่จำได้นะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ เพราะเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับในเรื่องของร่างกายของเรานะคะ ซึ่งเราจะเรียนรู้นะคะถึงในเรื่องของการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะคะ รูปร่างของเรานั้นเป็นอย่างไร และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีน้ำหนักนะคะที่เพิ่มมากขึ้นไหมนะคะ หรือเรานะคะมีส่วนสูงนะคะที่สูงขึ้นหรือเปล่านะคะ และน้ำหนักส่วนสูงตรงนั้นในตัวเรานะคะ จะอยู่ในเกณฑ์ใดนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับลักษณะการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะคะนักเรียน นักเรียนจะเห็นไหมคะว่าจะมีนะคะลักษณะร่างกายนะคะลักษณะรูปร่างนะคะที่ตั้งแต่นะคะยังตัวเล็กนะคะแล้วก็ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะก็จะประกอบไปด้วยน้ำหนักและส่วนสูงนะคะ น้ำหนักนะคะก็คือนะคะเป็นน้ำหนักที่จะมีนะคะเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าเราจะต้องรับประทานอาหารนะคะ หรือสารอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะต่อร่างกายนะคะ ถ้าหากรับประทานอาหารนะคะที่มีน้ำตาลมากเกินไปนะคะ ร่างกายของเราก็จะมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะนะคะสำหรับส่วนสูงนะคะก็จะเป็นการนะคะที่เรานั้นรับประทานอาหารเช่นเดียวกันค่ะนะคะที่มีส่วนสูงนะคะที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะหรือสูงขึ้นนั่นเองค่ะแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าส่วนสูงของเราเพิ่มขึ้นแล้วและน้ำหนักของเรานะคะมีน้ำหนักเพียงเท่านี้นะคะเราจะต้องมีการเปรียบเทียบนะคะการเจริญเติบโตของตนเองนะคะให้ทราบว่าตรงกับเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่านะคะ หรือถ้าเกิดมีคนถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรานะคะมีการเจริญเติบโตที่สมกับวัยหรือเปล่านะคะเราจะตอบได้ว่านะคะเราต้องมีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะคะเพื่อเป็นการตรวจสอบได้ว่าเรานั้นมีการเจริญเติบโตนะคะตามหลักเกณฑ์ค่ะซึ่งหลักเกณฑ์ของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยหกเกณฑ์นะคะเกณฑ์ของเรานะคะก็จะมีนะคะตั้งแต่ผอมนะคะค่อนข้างผอมสมส่วน ท้วมเริ่มอ้วนแล้วก็อ้วนค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะนักเรียนนะคะจะต้องเรียนรู้นะคะในการที่เราชั่งน้ำหนักนะคะแล้วก็วัดส่วนสูงและนำเกณฑ์นั้นนะคะไปเปรียบเทียบนะคะว่าน้ำหนักและส่วนสูงของเรานะคะอยู่เกณฑ์ใดเราก็จะได้คำตอบค่ะว่าเรานั้นมีการเจริญเติบโตเหมาะสมกับวัยเราหรือเปล่าค่ะ
ค่ะนักเรียนสำหรับเรื่องที่สองนะคะก็เป็นเรื่องของต่อจากเรื่องของการเจริญเติบโตเลยนะคะนักเรียนก็คือในเรื่องของการปัจจัยนะคะที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกายเราค่ะนักเรียนนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะต่อจากเรื่องเมื่อกี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นปัจจัยนะคะที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นนะคะเจริญเติบโตได้อย่างไรและมีปัจจัยอะไรบ้างนะคะที่ทำให้เรานั้นนะคะจะมีนะคะร่างกายที่สูงขึ้นนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่สมส่วนนะคะจะมีในเรื่องของอะไรบ้างนะจะมีใครจำได้บ้างหรือเปล่าเอ่ยอ่าเก่งมากๆเลยค่ะนักเรียนในเรื่องของอะไรบ้างพันธุกรรมใช่ไหมคะพันธุกรรมแล้วก็ในเรื่องของน้ำนะคะแล้วก็ อาหารนะอากาศการออกกำลังกายและการพักผ่อนค่ะ นะคะถ้าเกิดปัจจัยเหล่านี้นะคะเราสามารถบริหารนะคะได้เป็นอย่างดีรับรองเลยนะคะว่าร่างกายของนักเรียนนั้นนะคะจะมีการเจริญเติบโตที่สมวัยแน่นอนเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะไปเรียนรู้และทบทวนอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันเลยนะคะไปเลยค่ะ
สำหรับปัจจัยนะคะที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะนักเรียนดูไปพร้อมกับคุณครูนะคะหนึ่งนะคะพันธุกรรมค่ะพันธุกรรมนะคะเป็นการถ่ายทอดนะคะลักษณะต่างๆนะคะจากบรรพบุรุษนะคะไปสู่ลูกหลานนะคะทำให้มนุษย์มีลักษณะการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นสัดส่วนของร่างกายความสูงและเพศนะคะในส่วนนี้แล้วนะคะพันธุกรรมนะคะที่อยู่กับตัวเรานะคะเราก็อาจจะ มีลักษณะคล้ายๆคุณพ่อคุณแม่นะคะดูจากสีผิวนะคะหรือ ดวงตานะคะหรือสีผมนะคะหรือความ ส่วนสูงนะคะเป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นพันธุกรรมนะคะต่อไปนะคะอากาศนะคะอากาศเนี่ยนะคะก็จะมีความจำเป็นนะคะต่อการดำรงชีวิตของเราค่ะนักเรียนนะคะเมื่อเรามีอากาศนะคะที่ดีนะคะที่บริสุทธิ์นะคะเมื่อเรานะคะได้นะสูดอากาศดีๆเข้าไปในร่างกายนะคะก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของเราเช่นเดียวกันค่ะแต่ถ้าเกิดมีฝุ่นละอองเยอะนะคะเราก็อาจจะทำให้นะคะร่างกายของเรานั้นเกิดนะการเจ็บป่วยได้ง่ายหรือไม่สบายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะในเรื่องของน้ำนะคะ น้ำเป็นส่วนนะคะที่สำคัญของอวัยวะต่างๆในร่างกายค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ นักเรียนควรที่จะดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้วนะคะ เพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นทำงานนะคะ อย่างเป็นปกติและมีผิวพรรณที่สดใสค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ อาหารนะคะ อาหารก็เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆกับร่างกายค่ะ เพราะว่าเราต้องเลือกรับทานอาหารนะคะ ที่มีประโยชน์นะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องดูสารอาหารด้วยนะคะ ว่าที่เรารับประทานไปนั้นนะคะ จะช่วยเสริมสร้างนะคะ ในด้านต่างๆของร่างกายได้อย่างไรนะคะ อย่างเช่นหมู่หนึ่งนะคะ เนื้อสัตว์นะคะ นมไข่นะคะ จะช่วยในเรื่องของการให้โปรตีนใช่ไหมคะ ซ่อมนะคะ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกายนะคะ หมู่ที่สองนะคะ ก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ ข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ หมู่ที่สามนะคะ ก็จะเป็นผักต่างๆนะคะ อ่า ช่วยเป็นภูมิต้านทานนะคะ ให้กับร่างกายของเราให้แข็งแรงนะคะ หมู่ที่สี่นะคะ ก็จะเป็นผลไม้ต่างๆนะคะ หมู่ที่สามกับที่สี่นะคะ จะคล้ายๆกันนะคะ ให้วิตามินและแร่ธาตุให้กับร่างกายนะคะ และหมู่สุดท้ายนะคะ หมู่ที่ห้านะคะ ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ หรือไขมันจากพืชและสัตว์นะคะ ช่วยให้ความอบอุ่นกับร่างกายนั่นเองค่ะนักเรียน เราต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายก็ควรที่จะมีความเหมาะสมกับเพศและวัยนะคะ ไม่ควรที่จะออกกำลังกายอย่างหักโหมนะคะ เพราะอาจจะเกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการออกกำลังกายที่ดีที่เหมาะสมนะคะ ออกกำลังกายนะคะ อย่างน้อยนะคะ อ่า สามถึงห้า วันนะคะ ต่อสัปดาห์นะคะ ครั้งหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ กำลังพอดีนะคะ ไม่หนักจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงค่ะ และสุดท้ายนะคะ การพักผ่อนที่เพียงพอต่อร่างกายนะคะ การพักผ่อนนะคะ ก็อาจจะเป็นการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ หรือการนอนหลับอย่างเพียงพอนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็นะคะ มีงานอดิเรกนะคะ มีกิจกรรมทำนะคะ ทำให้เรานั้นได้ผ่อนคลายนะคะ ทำให้จิตใจของเรานั้นดีตามไปด้วยค่ะ
สำหรับเรื่องที่สามนะคะก็เป็นเรื่องของความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัวค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่อยู่รอบตัวของเราอีกเช่นเคยนะคะซึ่งเราก็ต้องรู้นะคะว่าครอบครัวของเรานั้นนะคะเป็นครอบครัวลักษณะอย่างไรนะคะและเราจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะให้ครอบครัวของเรานั้นมีความสุขนะคะ จากนั้นแล้วนะคะเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าครอบครัวของเรานะคะจะประกอบไปด้วยสมาชิกใครบ้างนะคะเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเกิดนักเรียนพร้อมแล้วนะคะเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
หากพูดถึงเรื่องความสำคัญนะคะและความแตกต่างของครอบครัวนะคะ การอยู่ในครอบครัวที่มีความแตกต่างกันนะคะ และการถูกเลี้ยงดูที่ไม่เหมือนกันทำให้คนเราเนี่ยนะคะจะมีลักษณะนิสัยและพฤติกรรมที่แตกต่างกันค่ะ แต่ความสำคัญของครอบครัวนะคะก็จะเป็นนะครอบครัวจะเป็นสถานที่แรกนะคะที่เลี้ยงดูเรานะคะ จนเราเนี่ยนะคะเจริญเติบโต และอบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดีค่ะการอยู่กับครอบครัวนะคะที่อบอุ่นนะคะ ก็จะมีสมาชิกในครอบครัวนะคะ ที่นั้นจะคอยรู้จักนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ มีความรักความห่วงใยความสามัคคีกันนะคะ อันนี้จึงเป็นรากฐานที่สำคัญนะคะ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยนะคะเป็นคนดี ความแตกต่างของครอบครัวก็จะมีนะที่หลายรูปแบบนะคะ อย่างเช่นนะคะหนึ่งค่ะนักเรียนครอบครัวเดี่ยวนะคะ เป็นกลุ่มคนนะคะ ตั้งแต่สองคนนะคะ ขึ้นไปใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ และมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวนะคะ สมาชิกนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ ผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ ที่เป็นสามีภรรยากันนะคะ หรือพ่อกับแม่และลูกนะคะ รวมถึงครอบครัวนะคะ ที่มีสมาชิกมีความหลากหลายทางเพศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครอบครัวเดี่ยวนะคะ ที่จะมีแค่คุณพ่อคุณแม่และลูกนะคะ สองนะคะ ครอบครัวขยายค่ะ ครอบครัวขยายนะคะ คือกลุ่มคนหลายคนนะคะ ที่เป็นญาติพี่น้องนะคะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ มีความสัมพันธ์กันนะคะ เป็นครอบครัว เป็นสมาชิกใหญ่ค่ะนักเรียน อย่างเช่น พ่อแม่ลูกนะคะ อาจจะมีญาตินะคะ อย่างเช่น คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย หรือคุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอานะคะ หรือมีหลานๆนะคะ ซึ่งในครอบครัวเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ อันนี้จึงเรียกว่าครอบครัวขยายค่ะ สามนะคะ ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวค่ะ คือกลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มีความสำคัญนะคะ เป็นครอบครัวมีสมาชิกนะคะ ที่ประกอบไปด้วยคุณพ่อนะคะ หรือคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่อยู่กับลูก หรือผู้ปกครองคนเดียวนะคะ ที่อยู่กับเด็ก ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ ก็รวมถึงผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะ อาจจะมีลูกติดนะคะ หรือลูกบุญธรรมนะคะ ที่อยู่กับเราด้วยนะคะ แบบนี้ก็จะเรียกว่าครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ครอบครัวข้ามรุ่นค่ะ คือกลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวค่ะ อย่างเช่น หลานอาจจะอยู่กับคุณปู่หรือคุณย่าหรือคุณตาคุณยายนะคะ เนื่องจากนะคะ ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะไปทำงานนะคะ ที่อื่นแล้วก็อาจจะส่งนะคะ ลูกนะคะ มาอยู่กับคุณตาคุณยายแทนนะคะ หรืออาจจะมีการนะคะ ได้ อ่า คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่อาจจะเสียชีวิตนะคะ ก็เลยต้องอยู่กับทางญาติๆนะคะ เป็นต้นแบบนี้ก็เรียกว่าครอบครัวข้ามรุ่นค่ะ
ค่ะนักเรียนต่อไปนะคะเป็นเรื่องที่สี่นะคะนักเรียน เรื่องวิธีการสร้างสัมพันธภาพภายในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะคะก็จะต่อจากเรื่องเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของความสำคัญใช่ไหมคะของครอบครัวที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของการเลี้ยงดูนะคะต่างๆแต่ในเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของ วิธีการสร้างนะคะว่าเราจะสร้างครอบครัวของเราให้มีความสุขได้อย่างไรนะคะเราจะทำอย่างไรให้ครอบครัวของเรานั้นนะคะอบอุ่นด้วยความรักและความห่วงใยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็จะมีการปฏิบัติตนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็จะมีการปฏิบัติตนนะคะในวิธีต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะไปทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะในเรื่องของวิธีการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะคะ วิธีการสร้างสัมพันธภาพนะคะในครอบครัวค่ะนักเรียนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะจะเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะคะที่อยู่ร่วมกันในครอบครัวนะคะ ที่มีความเคารพซึ่งกันและกันนะคะ ใช้คำสุภาพอ่อนหวานแก่กันนะคะ ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมด้วยกันยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ ให้กำลังใจกันนะคะ เมื่อเกิดปัญหานะคะ เราก็ควรที่จะหันหน้าคุยกันนะคะ และทุกคนต้องรู้จักหน้าที่ของตนเองค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดเรานะคะ ยังไม่สามารถนะคะไปทำงานนะคะ หารายได้ให้กับครอบครัวเรานะคะ จึงมีหน้าที่ต้องตั้งใจเรียนหนังสือค่ะนะคะ แล้วก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ชื่นใจเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่น่ารักนะคะ อันนี้ก็คือหน้าที่ของตนเองที่เราจะสามารถทำได้ค่ะนะคะ ส่วนทุกๆคนนะคะก็ต้องช่วยกันนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการศึกษานะคะ ที่คุณครูได้บอกมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าเราจะต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ เพื่อที่เราจะมีการศึกษาที่ดีนะคะ ก็จะเป็นการต่อยอดนะคะ ไปถึงอนาคตที่เราจะสามารถนะคะ หา รายได้นะคะ มาจุนเจือในครอบครัวของเราได้ ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในระบบการใช้จ่ายนะคะ ใน บ้านของเราในเรื่องของเศรษฐกิจในครอบครัวด้วยเช่นกันนะคะ เราต้องช่วยกันประหยัดนะคะ มีอาชีพ มีรายได้นะคะ ที่มั่นคงนะคะ วางแผนการใช้จ่ายนะคะ อยู่อย่างพอเพียงนะคะ พอกินพอใช้นะคะ และสังคมภายในครอบครัวนะคะ ทุกคนนะคะก็จะมีการนะคะที่ความสัมพันธ์ที่ดีแก่กันนะคะ อบรมดูแลนะคะ คอยนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ใช้เหตุผลนะคะ ในการแก้ปัญหา ไม่ใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีภายในครอบครัวนะคะ ส่วนนะคะ วิธีการสร้างสัมพันธภาพนะคะ ในกลุ่มเพื่อนแน่นอนค่ะนักเรียนนะ เราอยู่กับเพื่อนๆ เราจะต้องไม่เอาเปรียบรังแกเพื่อนนะคะ มีน้ำใจรู้จักแบ่งปันกันนะคะ ใช้คำพูดที่สุภาพกับเพื่อนเสมอนะคะ และช่วยเหลือเพื่อนนะคะ เมื่อเพื่อนเนี่ยเดือดร้อนหรือมีปัญหา ที่สำคัญเลยค่ะนักเรียนมีความจริงใจไม่โกหกหลอกลวงเพื่อนนะคะ และที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เราอยู่กับเพื่อนนะคะ เราอาจจะเอาใจใจตนเองทุกเรื่องไม่ได้นะคะ เราจะต้องรู้จักการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยเช่นกันค่ะ เราจะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขค่ะนักเรียน
และเราก็มาถึงในหัวข้อสุดท้ายนะคะ ในเรื่องที่ห้าค่ะนักเรียนนะคะ ในเรื่องของการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่คุณครูเคยสอนเราไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณครูก็ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวของเรามากๆเลยนะคะ เป็นการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะเราต้องมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ ให้ตัวเรานั้นตัวเรานั้นปลอดภัยนะคะ จากอันตรายเหล่านั้นนะคะ และจะต้องนะคะ ปฏิบัติดังนี้เลยค่ะ
และในหัวข้อสุดท้ายนะคะ การล่วงละเมิดทางเพศนะคะ การล่วงละเมิดทางเพศนะคะ คือการกระทำหรือคำพูดนะคะ ที่นะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกนะคะ ทางเพศต่อผู้อื่นนะคะ โดยที่บุคคลนั้นเนี่ยนะคะ ไม่ยินยอมอย่างเช่นการใช้คำพูดนะคะ หรือสายตานะคะ หรือการไปจับต้องตัวนะคะ ของผู้อื่นนะคะ การไปกอดนะคะ ไป จูบนะคะ หรือการที่บังคับข่มขู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการนะคะที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราจะต้องมีความรู้ค่ะนักเรียนนะคะ ว่าสิทธิในร่างกายนะคะของเราเนี่ยนะคะ คนที่มาสัมผัสกับตัวเราเนี่ยนะคะ เป็นการสัมผัสที่ไม่ดีหรือเป็นสัมผัสที่ดีค่ะนะ ถ้าเกิดเป็นสัมผัสที่ไม่ดีนะคะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าเราไม่ต้องการนะคะ การสัมผัส ตรงนั้นนะคะ เมื่อเราถูกสัมผัสแล้วเรารู้สึกว่าอึดอัดนะคะ ทำให้เราเนี่ยนะคะไม่ทันตั้งตัวและบุคคลนั้นเนี่ยยังไม่ขออนุญาตเราก่อนนะคะ อย่างเช่นนะคะ มา อ่า มาแตะตัวเรานะคะ หรือมากอดเราโดยที่เราเนี่ยไม่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ในสัมผัสที่ไม่ดีตรงนั้น แต่ถ้าเกิดสัมผัสที่ดีของเรานะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ คุณพ่ออาจจะบอกรักเรานะคะ ลูบหัวเรานะคะ แตะไหล่เราหรือกอดเราเบาๆนะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจ เราก็จะรู้สึกถึงความอบอุ่นนะคะ ว่าสัมผัสนั้นนะคะ เป็นสัมผัสที่ดีนะคะ ไม่เหมือนกับสัมผัสแรกที่เรารู้สึกอึดอัดและเราไม่ต้องการค่ะ เราต้องแยกแยะให้ออกนะคะ สำหรับสัมผัสที่ดีและสัมผัสที่ไม่ดีค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราควรที่จะมีการหลีกเลี่ยงและป้องกันพฤติกรรมนะคะ ที่นำไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะ หนึ่งเลยนะคะนักเรียนเราควรที่จะแต่งกายให้เรียบร้อยเหมาะสมนะคะ ถ้าเกิดมีใครนะคะมาจับต้องเนื้อตัวของเราหรือสัมผัสในร่างกายของเรานะคะ เราต้องปฏิเสธนะคะ หรือบอกเลยนะคะว่าเราไม่ชอบนะคะ อย่าทำแบบนี้นะคะ คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ หรือเราอาจจะเอาเรื่องนี้นะคะ ไปบอกผู้ใหญ่ที่เราไว้วางใจได้นะคะ เพื่อให้เขานั้นนะคะได้นะคะ มีการถูกลงโทษนะคะ และจะไม่ทำแบบนี้กับใครอีกนะคะ และที่สำคัญนักเรียนไม่ควรที่จะหลงเชื่อนะคะคำชักชวนของใครก็ได้นะคะ ที่เราไม่รู้จักนะคะ เราอาจจะปฏิเสธนะคะ ใครที่พาเราไปไหนหรือให้อะไรเรารับประทานนะคะ เราควรที่จะปฏิเสธเสียงแข็งเพราะเราไม่รู้จักกับบุคคลคนนั้น เขาอาจจะคิดไม่ดีกับเราก็ได้ค่ะ
ค่ะนักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนะคะการเรียนการสอนนะคะที่คุณครูได้ทบทวนให้พวกเราฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนฟังแล้วนักเรียนพอที่จะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะคุณครูก็นะคะยังมีใบกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนนะคะได้ไปลองทำดูรับรองว่าใบกิจกรรมนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะนักเรียนนะคะ เป็นการนะคะประยุกต์นะคะหลาย ๆ เรื่องนะคะที่นะคะเอามารวมกันและนักเรียนจะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ นักเรียนอยากเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าใบกิจกรรมเป็นอย่างไร ถ้าเกิดนักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะนักเรียนในส่วนของใบกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะแตกต่างนะคะจาก ใบกิจกรรมอื่นๆนะคะ เนื่องจากว่าคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะลืมความเครียดนะคะ แล้วเราจะมาทำใบกิจกรรมนี้ด้วยความสนุกกันนะคะ ใบกิจกรรมสุดท้ายอันนี้นะคะ เป็นใบกิจกรรมนะคะ รหัส หกเจ็ด นะคะ เรื่องกิจกรรมนะคะ เลือกกินสักนิดพลิกชีวิตให้ปลอดภัยนะคะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนวางแผนการจัดกิจกรรมนะคะ หรือการจัดงานเลี้ยงนะคะ ในวันหยุดโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ นักเรียนลองคิดภาพดูนะคะว่าถ้าเกิดสมมตินะคะเป็นวันหยุดนะคะที่พิเศษหรือเป็นงานวันเกิดหรือมีงานปาร์ตี้ฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ และนักเรียนนะคะอยากจะเชิญใครมางานจัดเลี้ยงงานปาร์ตี้ของนักเรียนบ้างคะ นักเรียนก็บอกระบุมานะคะ อย่างเช่นอาจจะมีญาติพี่น้องของเรานะคะ หรือเพื่อนๆของเรานะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ จากนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดในงานเลี้ยงของนักเรียนเนี่ยนะคะ นักเรียนจะเลือก ทำอาหารที่พิเศษนะคะ อย่างเช่นเมนูใดบ้างนะคะ ที่นักเรียนอยากจะ ทำให้ทุกๆคนทานนะคะ หรือนักเรียนคิดว่าเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่พิเศษนะคะ ก็เขียนลงไปนะคะ ว่านักเรียนจะเลือกอะไรบ้างนะคะ จากนั้นแล้วนะคะก็จะมีกิจกรรมนะคะในงานปาร์ตี้ของนักเรียนนะคะ อาจจะเป็นการเล่นเกมนะคะ หรืออาจจะเป็นนะคะการจับฉลากของขวัญนะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะนะนอกจากนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะได้ความสุขและประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับตัวของนักเรียนและครอบครัวอย่างไรนะคะ นักเรียนก็เขียนอธิบายให้ครูฟังด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะใบกิจกรรมของครูนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนนะคะ ที่ไม่สามารถนะคะที่จะปริ้นลงมาได้นะคะ นักเรียนก็ทำใส่ในกระดาษ เอ สี่ นะคะ พร้อมตกแต่งให้สวยงามที่สำคัญนะคะ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ และอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
ค่ะนักเรียนใบกิจกรรมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถทำได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วคุณครูก็ยังมีใบความรู้นะคะ แล้วก็วิดีโอเพิ่มเติมให้นักเรียนได้ศึกษาต่อได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ